ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ย ป้าล่วงเก้าอี้กูกูสบายเลยต้องไปเลี้ยงอะไรเงี้ย เออ ลุงเดินมา เออ โอ้โหสักไกลไป
อาจจะไม่ปลอดภัยได้
เออ
ขอบคุณจ้านั่นแหละนั่นแหละ
ไหวไหม
ไหวย
ก เออ อ่ะป้าลงเลย นี่ป้ามืออาชีพอยู่แล้ว เออ อ่ะโอเค
ฮึบ
เอาในนั้นมีอ่ะไม่เอาไปอ่ะ คลิปอ่ะ
ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เขามาลง
อ่ะ เพราะว่านี่เขาไปทะเลาะกับข้างบนเขาหึงเมียแล้วตีกันสองรอบแล้ว
เอารถมอเตอร์ไซค์มา คันนั้น
เขาตีกันแล้วเขา
ไปซ่อมนะ
โอเคครับ กูครับ
เอ้าพมใช่ไหม มามาพมมาเลยพมเข้ามาเลย มามามา เก็บ
หนึ่งสอง
มอบเงินฮะ
มาถ่ายเลย
มาถือเร็ว เพราะว่าเงิน
สองสาม
แดงด้วย
เรียบร้อยครับ
ไปหาข้าวกินนั้นเห็นไปพี่เพชรนะครับ น้องเบนเนี่ยนำทีมงานนำเงินนำอะไรมาช่วยกันแบบ ผมรู้สึกว่าประทับใจนะครับ สามีคอยดูแลตลอด อันนี้ผมจะบอกแล้วว่าในความโชคร้ายเนี่ย ก็ยังมีความโชคดี สุดแมนสุดๆ หาผู้ชายอย่างนี้ในโลกนี้ เอายกกดไลค์ให้หน่อยดิด็อกเตอร์โอ้ สุด
นั้นเนี่ย
เก็บเอง
ทาง
เก็บเอง
เองก็ได้รับข่าวก็เลยช่วยเพิ่มเติมจากที่เราได้ที่หมดแล้วนะครับก็พยายามช่วยเต็มที่ตามที่เรา จะช่วยช่วยได้ ต้องทำให้ ครับหน่วยงานรัฐก็รู้สึกมาหมดแล้วเนาะ
อย่างโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
เทศบาลก็มาแล้ว
ก็ดูแลเรื่อง
หน่วยงานวันนี้ผู้การนนทบุรีอ่ะ เอ่อพลตำรวจตรีกิติเดชนะครับเดี๋ยวจะรายงานท่านว่าเข้ามาแล้วเรียบร้อยมีชุดของใช้มาให้แล้วก็มีเงินสดส่วนหนึ่งมอบให้ ครับแล้วก็ถ้ามีทุกเดือนก็อยากนะ นะใช้เท่าที่จำเป็น ดื่มแล้วว่า ดูซิว่าเป็นยังไงบ้างทำไมเหมือนลำบากแต่คราวนี้คนที่เจอเขาไม่รู้ข้อเท็จจริง แต่ท่านก็ท่านก็ทราบคร่าวๆแล้วล่ะท่านก็ไม่เป็นไรท่านก็บอกว่าถามที่ผมเห็น ได้ อ่ะ
อันนี้หนูขอบพระคุณมากนะคะ ที่มาช่วยเหลือหนูขอบพระคุณ
ครับ
ด็อกเตอร์ว่าขอบพระคุณ
เออ
เพราะว่าค่ะ
สู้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  เออ อยู่คนไทยไม่สิ้นหวังช่วยกันไทยช่วยไทยอยู่ อ่าอ่าอ่า ค่อยๆใช้ค่อยๆใช้กัน
อ่า
มีผูกคอตายในบ้าน
อ๋อเดินเดินไม่ค่อยไหวใช่ไหมครับ อืม
จะเดินได้แล้ว
อืม โหลำบากเลยฮะ นี่อยู่ได้ประมาณสองวันเหรอครับ
ค่ะ
อืมครับ
ยังได้ของวัน
สองสองวันนี้พอดีครับ
อืม
อย่าเอา เอ่อสองสองปีครับ
เข็นนี่สองปีแล้วเหรอ
เป็นไตอะค่ะ
เหรออ๋อ แต่ตอนนั้นก็ไม่มีใครมาช่วยเหลือมีมีมีโรงพยาบาลที่ว่า ช่วยเราบ้างอะไรเงี้ย
พมเขาให้เงินฉุกเฉิน
อื ม
เข้าระบบแล้วเออตาม step เขา
อยู่ระบบอยู่แล้ว
ใช่เขาบอกว่าเงินเข้าภายในอาทิตย์นี้นะน่าจะเข้า
แล้วนี้ป้าต้องไปหาหมออีกวันไหนแล้วคะ
พรุ่งนี้ไปแล้วค่ะ
พรุ่งพรุ่งนี้ไปหาหมอแล้ว
หาหมอวิชัยโรงพยาบาลพระนั่งเกล้าที่อายุรอายุรกรรมอ่ะ
แล้ววันพุธไปที่ท่า
อืม
ไปท่าน้ำนนท์
น้ำนนท์
อืมไปฟอกไต
ครับผม
ใช่อาทิตย์หนึ่งสามครั้งค่ะฟอกไตครั้งละสี่
อ๋อ อาทิตย์ละสามครั้ง
จันทร์พุธศุกร์ครับ
ชั่วโมง
อ๋อ
แล้วเวลาเดินทางเดินทางไปไงคะ
เดินทางไปก็
ก็รถโดยสารบ้างบางครั้งก็ยืมรถเขาได้บ้าง
ยืม ยืมรถเขามั่ง
อืม
แต่ก็ต้องเติมมันให้เขาใช่ไหมเวลาไป
ใช่ค่ะ
ครับดรครับวันนี้อ่าได้ลงมาพื้นที่แล้วเจออะไรบ้างแล้วช่วยเหลือยังไงบ้างครับ
ครับก็วันนี้ผมได้รับมอบหมายจาก ท่านพลตำรวจตรีกิตติ์ธเนศนะครับผู้ว่าการตำรวจนนทบุรีนะครับให้ลงมาช่วยเหลือคุณลุงคุณป้าซึ่งได้รับความเดือดร้อนฟอกไตนะครับแล้วก็เพิ่งมีที่พักอาศัยเป็นหลักแหล่งซึ่งย้ายจากที่เดิมมาอยู่ตรงนี้นะครับก็มี อาหารแห้งของใช้อะไรต่างๆมามอบให้นะครับเครื่องนุ่งห่มมามอบให้นะครับแล้วก็มีเงินสดส่วนหนึ่งมอบให้นะครับตามตามที่ช่วยเหลือคุณป้ากับคุณลุงเขาไปเบื้องต้นก่อนครับ
วันนี้มีหน่วยงานอะไรมาบ้างครับ
วันนี้ก็มีโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับแล้วก็พมนะครับเข้ามาร่วมแล้วก็กตรจังหวัดนนทบุรีแล้วก็กตรสพอรัตนาธิเบศรครับที่เข้ามาร่วมงานครับ
ครับเท่าที่ดูความความเป็นอยู่นี่ลำบากนะครับทั้งสองคนเห็นบอกว่าเพิ่งย้ายที่มาด้วยใช่ไหม
โอ้ลำบากมาก ลำบากมากครับแต่ว่าอย่างที่เรียนนะฮะคุณป้ากับคุณลุงเขาก็ยังอยากอยู่ด้วยกันนะครับเพราะตามจริงคุณป้าเนี่ยเป็นคนไร้ที่พักไร้ที่ไร้ที่พักพิงอ่ะสามารถเข้าไปอยู่ในของพมได้แต่ต้องอยู่แยกกับคุณลุงอันนี้คุณลุงป้าก็เลยอยากอยู่ด้วยกันเลยต้องหาบ้านเช่าประมาณนี้ก่อนนะครับ
เรื่องเรื่องที่อยู่อาศัยแล้วหนูเพิ่งได้ย้ายมา
อ่า ครับ
ได้สองวันค่ะ
ครับ
แล้วก็เรื่องเอ่ออาหารการกินทุกวันนี้ก็ยังขอตามร้านอาหารอยู่ค่ะนะ
อืม
ก็ก็เพิ่งมีวันนี้แหละค่ะที่ว่ามี แบบรัฐบาลแล้วก็ผู้ว่า
ผู้การ
ได้ผู้การค่ะผู้การได้ได้ช่วยเหลือหนูแล้วก็ทางโรงพยาบาลแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่มาช่วยหนูนะคะณวันนี้ค่ะ
วันวันนั้นเราไปทำอะไรถึงได้เจอผู้การเขา
ค่ะ เข็นรถเพื่อ
อ่า
มาฟอกไต
อ่ะ
เข็นรถเพื่อจะไปขอข้าวตรงสะพานพระนั่งเกล้า
อ๋อ
อืม
พอดีเข็นไปจนถึงเกือกม้าจะกลับรถอะค่ะ
ครับ
ผู้การเขาก็มาช่วยเหลือมาดูมาแล ความเรื่องความปลอดภัยกลัวจะโดนรถชนตอนเริ่มแรกเลยค่ะ
อืม
เรื่องเรื่องความปลอดภัยทีนี้
อืม
อืม
ท่านก็ถามหนูว่าเออ ความประวัติเป็นมาเป็นยังไงจนท่านเห็นท่านท่านเห็นท่านก็บอกว่าท่านก็เลยมาช่วยเหลือนะ วันนี้ช่วยได้เหลือ
อืม ตอนเนี้ยเรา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 ป่วยเป็นอะไรบ้างครับมีกี่โรคครับหรือว่าโรคไตอย่างเดียว
ปีบอกปีป่วยเป็นโรคไตแล้วก็
อ่ะ
เป็นเบาหวานเป็นหืดหอบเป็นความดันสูงค่ะ
อืม อืม
โอ้หลายโรคเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเช้าไปฟอกไตมาเหรอครับ
ค่ะเมื่อเช้าไปฟอกไตมาค่ะ
ใครใครพาไปครับ
สามีพาไปค่ะ
เห็นบอกรถก็ไม่มีไปต้องมายืมรถคนอื่นมา
ใช่ยืมรถคนอื่นมาใช้ชั่วคราวแค่นั้นก็เติมน้ำมันให้เขาแล้วก็กลับมาค่ะ
อืม อ๋อแล้วรถเราไปไหนอ่ะ
รถเราได้มาเขาให้มากำลังซ่อมอยู่ค่ะ
พัง
ซ่อมอยู่ใช่ไหม
แต่ยังไม่มีเงินไปเอานะวันนี้เขาให้เงินจะไปเอารถค่ะ
เออ
เห็นบอกเท่าไหร่นะค่าซ่อมรถ
สี่ร้อย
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 เราไม่มีไปเอา
ก็ซ่อมแบบว่าพอใช้ได้เห็นที่ร้านบอกว่าสี่ร้อย
อืม อ๋อ
แต่ความจริงถ้าซ่อมดีๆจริงๆมันเป็นพันๆแต่เราเอา
อ๋อ
อืม
แค่ขี่ได้ไงคะ
เราแค่ขี่ได้ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
ลำบากไหมครับตอนนี้
ลำบากแต่ตอนนี้ชื่นใจมีกำลังใจขึ้นมาเป็นทะลุร้อย
ชื่นใจแล้วมีคนมาช่วย
เออ
เปอร์เซ็นต์
อืม
เออ
ดีใจมาก
แต่ผมอยากได้เครื่องก๊อก
ไม่คิดว่าคนไทยจะมีน้ำใจแบบนี้เยอะ
ให้
อืม
ขนาดนี้ค่ะ
เห็นเห็นบอกเห็นบอกก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้อ่าเราต้องไปขอ
ตำรวจสวอนี้ดีทุกคนเลย
ไม่ก่อนหน้านี้เราต้องไปขออาหารตามร้านอะไรเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ตั้งแต่แรกแล้ว
ไปขออาหารที่ไหน
อืม
แฟนหนูเป็นคนไปขอ
โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าครับ
อ่า
อืม
แล้วก็มาตลาดฐานเพชร
จากนกฮูก
อืม
แล้วตลาดนกฮูกครับ
สามที่ค่ะ
อืม
ก็คือเราเราต้องไปขอทุกวันเลยเหรอครับเนื่อง
ที่ครับ
ค่ะ
เนื่องจากอะไรไม่มีไม่มี
ถ้า
ไม่มีราย
ใช่
เออถ้าวันไหน
ได้
รายได้
ไม่มีผมก็ไปขอครับ
อ่า
แต่ส่วนมากแล้วก็คือ
แต่ส่วนมากจะขอ
ส่วนมากก็จะขอ ก็เอาแบบขอมา
อืม
เพื่อขอกินแล้ว มื้อแต่แต่ละมื้อ
ครับ
เออ ก็ไปอย่างมื้อเช้าขอมาแค่พอกิน
ครับ
แล้วก็ตอนเที่ยงก็ไปเอา เออตรงร้านหน้ารัตนาธิเบศร์อ่ะ
อืม
อืม
น่ะแค่แค่เรากล่องแล้วก็มาเออมากินแล้วก็ตอนเย็นก็มาที่ตลาดนกฮูก
อืม
ลำบากเลยนะ แล้วเห็นบอกว่าต้องย้ายออกมาจากทางที่
ที่เดิม
ที่เดิมเนื่องจากอะไรอ่ะลุง
ไอ้
มีปัญหาของข้างบน
หนึ่ง ปัญหาคือห้องชั้นสองอ่ะ
อ่า
ห้องที่สาม เขาบอกออกไอ้ทางเมียไปบอกผัวว่า ไอ้ผมว่าไปงานห้องเขา
แล้วก็ไปปั้มเขา
แล้ว
อ่ะ
ไปไปไป
อืม
แต่ไม่ใช่
ไปข่มขืนอย่าไปข่มขืนเมียเขาแต่ผมไม่ใช่เลย
อืม
ใช่
ครับ
ตอนนั้นเขาก็อยู่กับหนูอยู่
เพราะวันนั้นผมอยู่กับแฟนตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับเมียผมนอนป่วยอยู่ข้าง
อืม
สามีเขาไม่พอใจก็ลงมาทำร้ายร่างกาย
ล่าง แล้วเออลงมาถึงมาต่อยผม
อืม
อืม
แต่ป้าเขาเลือกเอาทางนู้นค่ะเพราะทางนู้นเขาเสียค่าเช่า
ไอ้ไอ้ส่วนเจ้าของห้องอ่ะ
อืม
เขาไม่ยอมไม่ไม่ฟังผมเลยเขาฟังแต่คนนู้นแล้วผมจะเอ่ยปากพูดเขาบอกให้หยุดเงียบไปเลย
อืม อืม ก็เลยให้เราออกมาจากนู่น
แล้วไอ้ให้ผมออกออกออกจากที่นั่น
ครับ
อืม
แล้วเขาบอกว่า
ก็ตัดปัญหา
เขาบอกว่าผมไม่ผิดเออถ้าถ้าผมออกไป ออกออกไปผมก็ผมผมเป็นคนผิดเลยผมถามแบบนี้
อืม
ไอ้ ไอ้วันรุ่งขึ้นลุงเขามา ลุงเจ้าของบ้านเช่ามาบอกผมว่า เขาให้เงินผมพันห้าแล้วให้ผมย้ายออก
อืม อืม ไม่เป็นไรก็มาอยู่นี่แหละเออ
อืมอยู่นี่ละนะ
นาอยู่นี่แหละเนาะ
เห็นว่าโดนทำร้ายร่างกายด้วยไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ครับ
แต่
อืม
อืม
แค่เล็กน้อยแค่ต่อยเฉยๆ
อืมอืม
เขาทำอะไรเป็นการเขา
อ่า
นะคะ
ขอบคุณมากครับ
มีอะไรอยากพูดไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ที่เหลือผมครับ
ขอบคุณค่ะที่ช่วยเหลือหนูค่ะ ฝากขอบคุณผู้การค่ะ แล้วก็สพอรัตนาธิเบศรแล้วก็ทุกท่าน แล้วก็โรงพยาบาลพระนั่งเกล้าและหน่วยงาน
ดรแก้ว
แล้วก็
หน่วยงาน
ดรแก้วด้วยนะคะดรแก้วค่ะ
เอ่อ
ขอบคุณมากนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
โอเค สำเร็จเอา อืม
หนูนั่ง
ได้เดินนั่งเลย